โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยก็วันนี้ก็จะมาเล่น PB กันอีกนะครับผม สำหรับเอ่อถ้าเป็น Minecraft นะครับผม Minecraft ยังไม่เล่นนะเล่นไม่ได้ อะไรครับที่ผมเล่นเล่นแหละจ้าผมบอมเสร็จแล้วก็ไป อืม อันนี้เป็นตัวหลักผมเลยนะ ผมจะมาเล่นนะ อืม ตอนนี้ปืนใหม่ล่าสุดเลยนะ โอ้ชี ตอนนี้ผมกำลังทำภารกิจอยู่ เหรอ คิวไปหนึ่ง คิวไปสอง ค่ะปืนอันนี้แรงนะเป็นคิดนะครับผมสายคิด อักก็ถนัดอยู่แต่อักผมไม่ค่อยชอบเล่นนะผมซื้อไปละ เดี๋ยวลองเล่นให้ดู เดี๋ยวค่อยเล่นนะเราตายเนี่ย นี่ผมยังไม่มีมีดเลย เออ ใครอยากให้ผมเล่นโหดกว่านี้ก็ นะ เฮ้ย เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลย นะอันนี้เป็นอัพนะอัพ เอส สาม โอ เอ ถ้าใครเริ่มต้นใหม่ผมแนะนำให้ซื้อ โอ เอ นะครับผม คนเริ่มต้นนะแนะนำให้ซื้อ โอ เอ สี่หมื่นบาท คุณก็จะเหลือเงินอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทถ้ามันเสียมา อ่าเนี่ยผมเล่นไม่ค่อยถนัด อันนี้เป็นตรงนะครับ ต้องรอมันหายตัว โอ้โหมันมึงคิวยี่สิบสองตัว ผมยอมไม่ได้ละ ใครอยากให้ผมสอนเทคนิคการเล่น PB ก็บอกได้นะ เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนนี่ค่ะตอนนี้ผมยังไม่มีผมทำภารกิจเพื่อ นี่กันทำภารกิจไปเรื่อย นี่เคไอ้นี่ระเบิดเองทำหน้าที่เลย ข้างบนไม่มีใครขึ้นมาเลยวะ เอามาขึ้นตรงไหนดี ไหนไอ้ตายเลย <laughs> ไม่ได้ให้มันขึ้นมาเลย เฮ้ย คลิปน่าจะประมาณสิบนาทีนะครับผม สำหรับ PB นะ ประมาณสิบนาที น่าจะได้ดูนานกว่า Minecraft นะ โอ้โห คนนี้เขาเก็บเรียบอะเรา อยู่ไม่ได้ ต้องไอ้เหี้ย ผมขอเล่นคิดนะครับผม คำมีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ถ้าเงียบก็ขออภัยด้วยกำลังตั้งใจเล่นอยู่ โอ้ ไอ้เชี่ยมึงเป็นกี่มึงเป็นกี่กันนี่เหรอวะเนี่ยเหี้ยถือปืนตลอดเลย เดี๋ยวแถบบนขวาไม่รู้เห็นกันนะเดี๋ยวผมออกให้ถ้าเห็นนะ โอ้ยไอ้เชี่ยมาจากไหนกันดีวะเนี่ยโอ้โห ตอนนี้ทีมเรานำนะ ก็ผมเล่นกับ ที่ผมเล่นห้าม ไม่ใช่แบบนี้ผมเล่นได้ประมาณน่าคิวได้หนึ่งอยู่ แต่นี้มันคิวยากอะ นั่นไง คือโดนอีกแล้ว เชี่ยมันเยอะกันจังเลยวะ เนี่ยเนี่ย เชี่ยโคตรเยอะเลยโคตรเสียวเลย เชี่ยระเบิดก็มาครับ ผมต้องการที่จะทำภารกิจอะ ไม่ได้ว่ะ ต้องเสียเขาไปด้วย พอดีผมเพิ่งมาเล่นอะ อุ้ยเนี่ย มันโหดจังเลยวะ ผมอยากได้ยศเพชรแล้วตอนนี้ ตายหมดละ อืมผมคนชอบเล่นแล้วกดแท็บตลอดเวลา เนี่ย เนี่ยปืน โอ เอ ก็โหดนะครับ โอ เอ คนเริ่มต้นก็แนะนำให้ซื้อ โอ เอ เลย เขายิงอะไรกันจังยิงอะไรกันจังเนี่ยผมเวลาผมเล่นผมต้องกดแท็บตลอดเวลา ไม่รู้ทำไมนะ ผมชอบกดแท็บ ผม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชี่ยมาจากไหนวะเนี่ย โอ้มันคิวสามสาม คนนี้น่าจะหายไป เอาเลยครับไอ้ย มันมาหลายทางอ่ะ เดี๋ยวเล่น อ่า ให้ดูบ้างนะ เผื่ออัดเบื่อกันเดี๋ยวเล่นอาร์คให้ดู คลิปน่าจะประมาณสิบนาทีแล้วมั้ง โอ้ไม่โดน โอ้ โดนไปหนึ่งอ่ะ โอ้ นี่ไงผมอยากได้ซีแบบนี้เหมือนกันแต่ยศ ต่ำต้อยลอยดินมากโอ้โหร้อยยี่สิบตัว อ๋อคือคนที่เป็นหัวหน้าห้องเขาอยากให้แบบ ยศมันขึ้นเร็วๆหน่อยนะดูเลย คิวเยอะมาก โอ้ มันมากันเรื่อยๆไม่ให้ผมตั้งตัวเลย โอเคชนะละ เลยมาหกร้อยมั้งดูอีกทีถ้าดูไม่ผิด อันนี้แคนผมเปลี่ยนมาสองรอบอะ อืมใครก็ เซิร์ฟเวอร์ก็ตามนี้นะ อืมแคนผมเนี่ย โอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ